สวัสดีค่ะ ฮ่าวันนี้อะไรเนี่ยเรามีอุปกรณ์อะไรด้วย ว้าวว้าวว้าวเราจะมาเล่นทรายนี่เองฮ่าฮ่า นี่เราจะมีอะไรบ้างเนี่ยเราจะทำตัวอะไรบ้างว้าวตัวแรกนี่ ฉลาม Shark นะคะ Shark ฮ่านี่หอย มีปูเห็นไหมมีปูด้วย อันนี้อะไรอ่ะอันนี้ปลากระเบน นี่ปลากระเบน นี่ก็หอยส่วนนี้อะไรเนี่ย ปลาวาฬนะเราทำอะไรกันหน่อยเราทำปูก่อนดีกว่านะทำปูกัน เอาอุปกรณ์อะไรดีอันนี้ดีกว่าเนาะ ตักทรายใส่เข้าไปเลย นี่ ใส่เร็ว อ้าว ตีให้แน่นๆเลย ตัวต่อไปอะไรดี นี่ดีกว่าปลากระเบน เอาทรายใส่ปลากระเบนก่อน ชื่อดือดือดือ นี่ใส่ให้เต็มเต็มเลยนะเอาให้แน่นๆเลยนะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว นี่ ต่อไปทำอะไรดีปลาฉลามดีกว่าเฮ้ ตักทรายใส่ปลาฉลามไปเลย แน่นๆเลย แน่นๆเลยนะ แน่เสร็จแล้ว นี่นะเอามาดูกัน 1 2 3อุ้ย จะเป็นปลาฉลามไหมเนี่ย <laughs> ได้แล้วปลาฉลาม ต่อไปเป็นอะไรเนี่ยปลากระเบน ชุบ ว้าว ตัวสุดท้ายเป็นไรปู ชุบเป็นรูปปูไหม แอ <laughs> ไปกันนะ บ๊ายบายค่ะ